ฟังด่วนแจ้ง 13 สิงหาคม โอนเงินรอบตกหล่น 13 จังหวัด 2,500 บาท และขยายเวลาสมัครรับเงินเยียวยามาตรา 39 มาตรา 40 จนถึงวันที่ 24 สิงหาคมนี้ค่ะ ก่อนจะไปฟังคลิปดีมีประโยชน์นะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ ช่อง Kanda Mashare ด้วยนะคะ สรุปมาตรา 33 39 และมาตรา 40
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Kanda Mashare นะคะค่ะในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 13 สิงหาคมนะคะสำหรับ มาตรา 33 โอนเงินเยียวยาตกหล่น 2,500 บาทในทั้งหมด 13 จังหวัดนะคะมีจังหวัดนะคะ 10 จังหวัดแรกก็จะเป็นกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีนะคะสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาฉะเชิงเทราชลบุรีและอยุธยารวมทั้งหมด 13 จังหวัดนะคะตัวนี้ค่ะพรุ่งนี้นะคะจะได้รับเงินเยียวยามาตรา 33 ที่ตกหล่นของ 9 กิจการนะคะก็จะโอนพรุ่งนี้นะคะเป็นจำนวนเงิน 2,500 บาทนะคะตัวนี้จะเยียวยา 13 จังหวัดให้ 2 เดือนนะคะและในส่วนของ มาตรา 40 นะคะ ก็นะคะ ในส่วนของ 13 จังหวัดนะคะจะทำมาตรา 40 กับมาตรา 39 จะโอนเงินนะคะ ภายในวันที่ 24 สิงหาคมเป็นจำนวนเงินอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะอันนี้ในส่วนของมาตรา 39 และมาตรา 40 ของ 13 จังหวัดนะคะและตอนนี้ค่ะรัฐบาลนะคะยังประกาศให้ขยายระยะเวลา ในการสมัครมาตรา 39 กับมาตรา 40 นะคะของ 16 จังหวัด 16 จังหวัดของ 19 จังหวัดก็คือจะมี 16 จังหวัดกับบวก 3 จังหวัด 3 จังหวัดก็จะมีฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็อยุธยานะคะแล้วก็มี 16 จังหวัดหลังก็จะมีกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสุพรรณบุรี สิงห์บุรีสมุทรสาคร สมุทรสงครามสระบุรีและก็อ่างทองนะคะอันนี้เป็น 16 จังหวัดกับบวก 3 จังหวัดก็เป็น 19 จังหวัดตัวนี้สามารถลงสมัครมาตรา 39 กับมาตรา 40 นะคะได้เพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทในส่วนของอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยฟรีแลนซ์นะคะแต่เฉพาะมาตรา 33 เนี่ยจะได้รับเยียวยาเฉพาะ 9 กิจการนะคะต้องฟังดีๆนะในส่วนของมาตรา 33 เนี่ยติดต่อถ้าเราอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ 29 จังหวัดให้เราติดต่อฝ่ายบุคคลของบริษัทนะคะ HR ของบริษัทเพื่อให้ดำเนินการนะคะส่งรายชื่อเราเพื่อรับเงินเยียวยา 2,500 บาทนะคะ 13 จังหวัด จะได้ 2 เดือนนะคะ 2,500 บาท 2 เดือน แล้วก็ม.33 กับม.40 จะได้ 2 เดือน แต่ 16 จังหวัดนะคะ จะได้มาตรา 33 เยียวยาแค่ 1 เดือนนะคะ ตอนนี้ยังได้แค่ 1 เดือนอยู่นะคะ แล้วก็จะโอนเงินนะคะ ของ 16 จังหวัดนะคะ ก็มีข่าวดีเหมือนกันก็จะโอนเงินมาตรา 33 นะคะ ภายในวันที่ 24 สิงหาคมนะคะ ในวันที่ 24 สิงหาคมนะคะ จะมีหลายรายการเลยนะคะแต่ที่ทำธุรกรรมในวันเดียวกันนะคะ อย่าลืมหลังจากสมัครมาตรา 39 มาตรา 40 นะคะ หรือในส่วนของยื่นเรื่องมาตรา 33 แล้วนะคะ อย่าลืมผูกพร้อมเพย์นะคะ กับธนาคาร พร้อมเพย์ของธนาคารผูกกับบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ต้องอย่าลืมเช็คด้วยว่าบัญชีธนาคารของท่านได้เดินนะคะ เดินบัญชีถูกต้องไหม หรือว่าบัญชีเก่ามากแล้วไม่ได้เป็นการอัปเดตหรือว่าปิดบัญชีไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นปัญหาในการได้รับสิทธิ์เยียวยานะคะ อนุมัติแล้วแต่อาจจะไม่สามารถโอนเงินได้ และในส่วนของหลายท่านนะคะ ที่สมัครมาตรา 39 กับมาตรา 40 แล้ว มีความกังวลว่าเราจะใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลนะคะ ในบัตรทอง 30 บาทได้ไหม หรือว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนนะคะ บัตรประชารัฐเนี่ย จะตัดสิทธิ์ไหมนะคะ อันนี้แจ้งไว้เลยนะคะว่าไม่ได้ตัดสิทธิ์นะคะ คนละส่วนกันท่านยังสามารถใช้สิทธิ์รักษาพยาบาล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนได้ปกตินะคะ โดยที่ไม่ได้ตัดสิทธิ์นะคะ มาตรา 3มาตรา 39 นะคะ ก็คือในส่วนของคนที่เคยมีมาตรา 33 อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาประกันตนเองนะคะ ก็เลยจะอยู่ในส่วนของมาตรา 39 แต่มาตรา 40 นะคะ จะมีแผนให้ท่านเลือก 3 แผนนะคะ ก็แต่ละแผนก็จะ มี แจ้งนะคะว่าท่านจะเลือกเป็นเยียวยา รักษาพยาบาล ทุกพลภาพนะคะ มันจะมีเป็นทั้งหมด 3 แผนให้ท่านเลือก โดยจ่ายขั้นต่ำเนี่ย 42 บาท เพราะว่าปกติเนี่ยจะจ่ายเดือนละ 100 บาท นะคะตัวนี้จะจ่ายเดือนละ 70 บาท แต่รัฐบาลนะคะ จะออกให้ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นระยะเวลา 6 เดือนท่านก็จ่ายขั้นต่ำที่ 42 บาทนะคะ เดือนละ 100 ท่านก็จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 60 บาท เดือนละ 300 ท่านก็จ่ายขั้นต่ำที่ 180 บาทนะคะ อันนี้มีหลายคำถามที่ถามเข้ามาว่าถ้าสมัครมาตรา 39 กับมาตรา 40 จะต้องชำระเงินทุกเดือนไหม อันนี้ถ้าท่านต้องการ สถานะนะคะ คงสถานะในมาตรา 40 มาตรา 39 ท่านต้องจ่ายเข้ามาทุกเดือนนะคะ ทุกเดือน ก็ตอนนี้ก็คือไม่ต้องกังวล เพราะว่ารัฐบาลช่วยท่านจ่ายขั้นต่ำอยู่แล้วนะคะ ก็คือขั้นต่ำก็ 42 บาท ไอ้ตัวนี้เราไม่ต้องกังวลนะ ก็คือสามารถสมัครเข้ามาได้ แต่ว่าถ้าท่านอยู่ในหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ทาง ประกันสังคมนะคะ อนุมัติสิทธิ์ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยามาตรา 39 กับมาตรา 40 นะคะ ค่ะ ก็นะคะในคลิปนี้นะคะก็จะพูดถึงการ รับเงินตกหล่นมาตรา 33 ของวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 13 สิงหาคมนะคะ ถ้าท่านใดนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kanda Mashare นะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถคอมเมนต์นะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารนะคะต่างๆ ใต้ช่องของ Kanda Mashare ได้นะคะ